สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านอยู่กับผมช่างเอ๋ลำพูนเช่นเคยนะครับ กับทางเพจช่างเอ๋ลำพูนแฟนเพจ ที่เห็นด้านหน้านี้ครับเป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดโซล่าอินเวอร์เตอร์ แบบผสมไฟ ฝีมือคนไทยนะครับ หลักการทำงานก็เหมือนอินเวอร์เตอร์ไฮบริด ทุกรุ่นทุกยี่ห้อที่สามารถผสมไฟได้ แต่เครื่องนี้ เน้นผสมไฟอย่างเดียวครับ ต่อแบตเตอรี่ไม่ได้นะครับ ก็คือจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เป็นหลักนะครับ ขาดเหลือเท่าไหร่ถึงจะดึงไฟจากการไฟฟ้าไปร่วมนะครับ ที่เห็นด้านหน้านี้นะครับชิโนทัมเมอร์มันเสียนะครับ อาการเสียเครื่องนี้นะครับก็คือว่าขั้วของ พี วี นะครับหรือว่าด้านแผงโซลาร์เซลล์ มันช็อตนะครับ เวลาจ่ายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปนะครับเบรกเกอร์ทิปถ้าเบรกเกอร์ไม่ทิปวัดในด้านฝั่งเข้าของเบรกเกอร์ครับก็คือเป็นศูนย์ ก็แปลว่าในด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับมีการช็อตนะครับ เดี๋ยวผมพาดูด้านใน มาดูเครื่องในนะครับ ก็ค่อนข้างจะมีมาตรฐานนะครับ ถ้าดูแล้วก็เป็นการประกอบแยกชิ้นส่วนครับ แต่ละชุดนั้นครับก็มีหน้าที่ของมันครับ ไม่ว่าจะเป็นในด้าน เอ ที เอส ภาคอินเวอร์เตอร์หรือว่าในด้าน boost ของ พี วี นะครับ boost buck ตัวนี้ ตัวนี้เป็น พี เอฟ ซี นะครับ ไม่ใช่แค่ไดโอด bridge เฉยๆนะครับ เป็นวงจร พี เอฟ ซี ควบคุมแรงดันฝั่งไฮโวลต์ให้คงที่นะครับนะก็คือ สี่ร้อย โวลต์ครับ จะเห็นค่าปานะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ ไมโคร สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์ ชุดนี้จะเป็นจุดไฮโวลต์นะครับ จ่ายไฟให้ภาค ดี ซี to เอ ซี ครับ ชุดนี้ก็เป็น boost นะครับ boost ของภาคแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เริ่มต้นที่ เจ็ดสิบ โวลต์จนถึง สี่ร้อยยี่สิบ โวลต์ อย่างที่บอกนะครับ อินเวอร์เตอร์พวกนี้ วงจรพวกนี้นะครับ ถ้าใช้แผงโซลาร์เซลล์ให้มันพอดีนะครับ เครื่องจะไม่มีปัญหาใดๆครับ มันเริ่มต้น เจ็ดสิบ ก็จริงนะครับ แต่มันต้องดึงไฟให้สูงขึ้นจนถึง สี่ร้อยห้าสิบ มันใช้เวลาหรือว่าใช้ช่วงที่ boost ขึ้นสูงมากนะครับ สูงเกินไป ถ้าเราควบคุมแรงดันของแผงโซลาร์เซลล์ให้ใกล้เคียงกับ สี่ร้อย โวลต์นะครับ มันจะไม่มีปัญหาครับ ก็คือ ชุดนี้นะครับ boost นี้เกือบจะไม่ทำงานเลยนะครับ เบอร์เดิมมันเป็น ห้าสิบ แอมป์นะครับ ตอนนี้เปลี่ยนเป็น เจ็ดสิบห้า แอมป์แล้ว ส่วน พี เอฟ ซี ก็เหมือนกันนะครับ มันจะรับไฟจากการไฟฟ้านะครับ ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ แปลงเป็น สี่ร้อย นะครับ สี่ร้อย โวลต์ ในด้าน ดี ซี High Volt ให้คงที่นะครับ นิ่ง ๆ เลยครับ บอร์ดนี้เป็น พี เอฟ ซี นะครับ ส่วนในกล่องด้านล่างนะครับ จะเห็นมี Surge Protection นะครับ ในด้านแผงโซลาร์เซลล์มีเบรกเกอร์ด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ นี่เป็นตัวตั้งเวลาครับ อันนี้ไม่ได้ตั้งเวลาเมื่อกี้ดูโปรแกรมนะครับ ไม่ได้ตั้งใดๆเลย แล้วก็มีเบรกเกอร์ด้าน เอ ซี in ครับ จุดนี้นะครับเป็น Chino timer ครับ ไม่รู้ว่าตั้งค่าไว้เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากว่ามันมันเสียนะครับ นี่ตัวเลขด้านหน้าไม่เห็นแล้วนะครับ ก็ควบคุมแรงดันและกระแสนะครับ ไม่ให้ใช้โหลดเกินครับ ไม่รู้ว่าตั้งไว้เท่าไหร่นะครับ เครื่องนี้ก็ดูสเปคแล้วนะครับ บอกว่า สามพันห้าร้อย วัตต์ สามพันห้าร้อย วัตต์ เริ่มต้นที่ แปดสิบ โวลต์จนถึง สี่ร้อยยี่สิบ โวลต์ครับ แล้วก็ไม่เกิน สี่ร้อยยี่สิบ ครับ เอ ซี in ก็ทำงานได้ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ จนถึง สองร้อยสี่สิบ ครับ Output นี่นิ่งๆเลย สองร้อยยี่สิบ โวลต์ สิบแปด แอมป์ครับ ก็เอา สิบแปด คูณ สองร้อยยี่สิบ ก็เท่ากับ สามพันห้าร้อย วัตต์ครับ อย่างที่บอกนะครับ วงจร พี เอฟ ซี หรือว่า boost พวกนี้นะครับ มันจะควบคุมแรงดันไม่ให้ต่ำและก็ไม่ให้เกินครับ ตามที่ภาค ดี ซี to เอ ซี ต้องการนะครับ ก็คือนิ่งมากนะครับ บางวงจรนะครับที่ใช้งานแบบผสมไฟใช้ไฟด้าน เอ ซี นะครับ ไปเข้าไดโอด bridge ไปหาตัว capacitor นะครับแรงดันมันจะตกนะครับ มันจะไม่ถึง สี่ร้อย โวลต์ แต่ถ้าเป็นวงจร พี เอฟ ซี นะครับ สี่ร้อย โวลต์ นิ่งๆ ครับ วันนี้ก็ทดสอบใช้งานอยู่ใช้งานได้แล้วนะครับ โหลดที่ใช้งานก็ หนึ่งจุดแปด แอมป์ครับ มาดูการทำงานนะครับ ตอนนี้ผม off เครื่องไว้ก็คือปิดเครื่องไว้ แล้วก็สังเกตเห็นว่าจะมีไฟในด้าน เอ ซี in นะครับ ออกมาที่ เอ ซี out เลย ก็น่าจะเป็นชุด เอ ที เอส ด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ผมยังไม่ได้จ่ายเข้าไปนะครับ ในขณะที่ยังไม่ได้เปิดสวิตช์ power นะครับ ผมจะลองจ่ายไฟเข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ หรือว่าด้าน พี วี in รอดูนะครับ จ่ายเข้ามาที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ ได้อยู่ที่ สิบ แอมป์ เดี๋ยวรอดูนะครับ ว่าจะมีการดึงกระแสอะไรหรือเปล่า หน้าจอก็จะมีการแสดงวัตต์ที่ใช้งานนะครับ แล้วก็กระแส ดู switching นะครับ ยังไม่มีการดึงไฟไปใช้นะครับ เท่าที่ทดสอบเบื้องต้นนะครับ การใช้งานแบบผสมไฟเครื่องนี้ครับ มันจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ ไปจ่ายให้โหลดก่อนเป็นอันดับแรกนะครับ ขาดเหลือเท่าไหร่มันถึงจะดึงไฟจากการไฟฟ้าไปผสมนะครับ สมมุติว่าใช้โหลดอยู่ที่พันวัตต์ นะแล้วแผงเราจ่ายได้ที่พันวัตต์ครับ มันจะไม่มีการดึงไฟจากการไฟฟ้าเลย ถ้าเราใช้โหลดที่ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ แล้วแผงเราสามารถจ่ายได้แค่พันวัตต์ครับ อีก ห้าร้อย วัตต์ มันจะดึงไฟจากการไฟฟ้าไปใช้งานนะครับ ก็คืออุปกรณ์ไฟฟ้านั้นนะครับ ใช้ไฟแค่ ห้าร้อย วัตต์ของการไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ แต่ถ้าแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถจ่ายได้เต็มที่นะครับ แล้วก็ไม่เกินที่โหลดต้องการนะครับนะเครื่องนี้ สามพันห้าร้อย วัตต์ ใช้ไม่เกิน สามพันห้าร้อย แผงสามารถจ่ายได้เต็มที่ สามพันห้าร้อย นะครับ มันจะไม่มีการใช้ไฟจากการไฟฟ้าเลย แล้วก็เมื่อกี้ผมลองทดสอบโดยไม่มีไฟจากการไฟฟ้าเข้าร่วมนะครับ เครื่องก็ยังทำงานได้นะครับ มันจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ไปเข้า boost นะครับ boost แล้วก็ไปจ่ายให้ภาค ดี ซี to เอ ซี เอาไปใช้งานตรงๆได้เลยนะครับ ไม่มีการดึงกระแส จากด้านแผงโซลาร์เซลล์เลยนะครับ ผมจะเปิดสวิตช์ power นะครับ เปิดแล้ว รอดู ตอนนี้โหลดอยู่ที่ ห้าร้อย วัตต์ นิ่งๆนะครับ เป็นโหลดหลอดไฟ มันจะดับไปสักพักหนึ่งนะครับ เดี๋ยวรอดูนะ อ๋อ ชิโน timer ตัด คงต้องตั้งเวลาใหม่นะครับ เนื่องจากมันจ่ายไฟออกมาแล้วก็ หน่วงเวลามากครับ ตอนนี้มันจ่ายไฟออกมาแล้วแหละครับ แต่ชิโน timer มันไม่จ่ายไฟออกมา ตั้งหน่วงเยอะเกินไปนะครับ แล้วก็ชิโน timer มันไม่เห็นด้วยครับ ตั้งค่าได้นะครับ ไม่มีปัญหาเนี่ยนะครับ เดี๋ยวรอดูครับ โอ้โห ตั้งหน่วงไว้นานเลยทีเดียว มาแล้วนะครับ ตอนนี้มีการดึงไฟจาก switching ไปใช้งานนะครับ เห็นว่ามีการดึงกระแสจาก switching ไปจ่ายให้โหลดเลยครับ มาดูโหลดที่ใช้งานนะครับ จาก ห้าร้อย เหลือแค่ สี่ วัตต์เท่านั้นครับ ผมจะปิดไฟจาก ด้าน แผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปิดนะครับ ปิดแล้ว เมื่อปิดจะกินไฟจากการไฟฟ้าเต็มที่เลยครับ เสียง switching ผมพัดลมค่อนข้างดังนะครับ ดังอย่างจิ้งหรีดเลย แต่ไม่ใช่เสียงหวีดของ switching นะครับ เอาใหม่นะครับ ตอนนี้ใช้ไฟจากการไฟฟ้าจ่ายให้โหลดตรงๆนะครับ ผมจะใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าร่วมนะครับ ตอนนี้จ่ายเข้ามาแล้วครับ น่าจะทำไว้สักสองจอนะครับ จอหนึ่งเป็นของแผงโซลาร์เซลล์ จอหนึ่งนะครับเป็นโหลดที่ใช้งาน แบบนี้มันจะมาคำนวณกันอีกทีนะครับ มันค่อนข้างจะ ดูยากนิดนึงนะครับ พัดลมทำงานนะครับ ตอนนี้จ่ายไฟจาก switching มาแล้วจะเห็นว่า มีการกินไฟจากการไฟฟ้าลดน้อยลงครับ เราดูนะครับ แต่โหลดของเราอยู่นิ่งๆนะครับ โหลดอยู่ที่ห้าร้อยวัตต์ ลดลงไปแล้ว นี่นะครับ เหลือแค่สี่วัตต์เท่านั้น โหลดยังใช้เท่าเดิมนะครับ โหลด หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ครับ ก็เอา หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดแปด ไปคูณ สองร้อยยี่สิบ นะครับ อันนี้น่าจะเป็น สองร้อยสามสิบ ตัวเลขไม่เห็นนะครับ เอาดูที่โหลดนะครับ ผมจะปิดโหลด อ่าผมจะปิดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ปิดแล้ว โหลดเท่าเดิม หน้าจอก็แสดงเท่าโหลดที่ใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะเพิ่มโหลดเข้าไปนะครับ เป็น สองพัน วัตต์ เป็น สองพันหกร้อยห้าสิบ วัตต์ สองพัน สามพัน โอ้โห เกินพิกัดหรือเปล่า มันมีการกระชากนะครับ อ๋อ ยังได้อยู่นะครับ ตอนนี้มีการดึงไฟจากการไฟฟ้านะครับ ไปจ่ายให้โหลดตรงๆเลยอยู่ที่ สองพันหกร้อย วัตต์ ยังไม่มีไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าร่วมนะครับ ผมจะจ่ายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าร่วมนะครับ ไม่รู้ว่าจะช่วยลดได้สักกี่วัตต์นะครับ กับ switching ของผม switching บอกว่าจ่ายได้เต็มที่ สองพัน วัตต์ เราดูนะครับ จ่ายไฟเข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์เรียบร้อย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะลองกับแผงโซลาร์เซลล์อีกทีครับ ตอนนี้ค่ำแล้ว มันจะหน่วง นิดนึงนะครับ ในขณะที่จ่ายไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้าเครื่องแล้วครับ โหลดอยู่ที่ สองพันสองร้อย เริ่มมีการกินกระแส จาก switching นะครับ ลดลงไปแล้วนะครับ โอ้โห switching ผมจ่ายได้เต็มที่ สองพัน นะครับ เอาละทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันนะครับ เดี๋ยวค่อยลองกับแผงโซลาร์เซลล์จริงๆ เมื่อปิดไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ใช้ไฟฟ้าเต็มที่เลย สองพันห้าร้อย วัตต์ เอาละครับ ใครที่รู้ถึงหลักการผสมไฟนะครับ ก็พอจะเดาออกนะครับว่าเครื่องนี้ทำงานยังไง เดี๋ยวค่อยทดสอบกับแผงโซลาร์เซลล์กันอีกทีนะครับ อ๋อ มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าใช้ไฟจาก แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับนะเครื่องจะทำงานหรือเปล่า ลองดูนะครับ ผมดึงปลั๊ก เอ ซี ออกแล้ว ตอนนี้มันน่าจะค้างที่ capacitor ครับ ไฟจากแผงก็ไม่มีนะครับ ไฟ เอ ซี ก็ไม่มี ดับไปแล้วครับ ต่อไปนะครับผมจะจ่ายไฟ จากแผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวนะครับ โดยไม่มีไฟ เอ ซี ได้ยินเสียงพัดลมทำงานนะครับ ปิด เอ ซี ตรงนี้ก็ได้ นี่ ตอนนี้เหลือแต่แผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียว รอดูนะครับ ว่าจะมีไฟจ่ายออกหรือเปล่า หน้าจอไม่แสดงนะครับ เปรียบเสมือนกับว่า ตอนนี้ไฟฟ้าดับครับ แต่มีไฟจากแผงอยู่ อ่า มันมีการจ่ายไฟออกมานะครับ แต่นับถอยหลังไกลไปหน่อยนะครับ นับถอยหลังตั้งหนึ่งนาที ไม่รู้จะตั้งค่าได้หรือเปล่า นี่นะครับ ตั้งนับถอยหลัง เดี๋ยวลองสักสิบวินะครับ สิบวิก็พอ นี่ เมื่อกี้เหมือนกับว่าจะตั้งกระแสไว้ที่ สี่สิบ แอมป์นะครับ เอาละ ไหนๆก็ตั้งค่าใหม่แล้ว ลองใหม่นะครับ ปิดก่อน ปิดไฟจากด้านแผงโซลาร์เซลล์ ไฟมันจะค้างที่ตัว capacitor นะครับ เดี๋ยวมันก็จะดับ ไม่มีไฟจากการไฟฟ้านะครับ ปลั๊กไม่ได้เสียบนี่ ผมจะดึงโหลดรอไว้เลยนะครับ ที่ สี่ร้อย วัตต์ จ่ายไฟจาก switching นะครับ เข้าด้านแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เปรียบเสมือนกับว่าใช้ไฟจากแผงอย่างเดียว จ่ายเข้ามาแล้ว เราดูนะครับ มีไฟออกนะครับ ถ้าไม่มีไฟ เอ ซี เข้าร่วมนะครับ หน้าจอจะไม่ขึ้น มาแล้วนะครับ ผมตั้งไว้สิบวิ เห็นไหมครับ เดี๋ยวมันจะนับถอยหลัง อ่า เร็วมาอีกนิดนะครับ สิบวิ สาม สอง หนึ่ง ตอนนี้ใช้ไฟจากแผงโซลาร์เซลล์อย่างเดียวครับ จ่ายให้โหลดก็ได้อยู่นะครับ อ่า ที่ ห้าร้อย วัตต์ แต่หน้าจอจะไม่แสดงนะครับ หน้าจอจะแสดงในฝั่ง เอ ซี in นะครับ อ่า ทดสอบให้ดูเท่านี้ละกันนะครับ ผมจะปิดไฟในด้าน พี วี นะครับ ปิดแล้วก็ดับ อ่า หน้าจอนี้นะครับเอาไว้ดูว่ามีการใช้ไฟจากการไฟฟ้า กี่วัตต์เท่านั้นนะครับ ไม่ได้แสดงว่าเราใช้โหลดกี่วัตต์มันต้องมี แบบนี้อีกตัวหนึ่งนะครับเอาไว้ดูฝั่งนี้ นะบังเอิญนะครับชิโนทัมเมอร์เสียด้วย ก็ทดสอบให้ดูเท่านี้นะครับยาวๆขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube ช่างเอ๋ลำพูน แล้วก็ช่างเอ๋ลำพูน สอง รวมไปถึงทางเพจ Facebook ช่างเอ๋ลำพูนแฟนเพจสวัสดีครับ